เห็นไหมเริ่มมีคนแบบว่าต่อใจลงไปนั่งแล้วนะคะโอเคเราต่อนะคะวัยรุ่นทั้งหลายต่อนะคะ ลุยไปค่ะ เราคือกองทัพของพระคริสต์ อันนี้แบบเซิร์ฟเซิร์ฟ
มองจงมองที่กว้างไกลออกไปสีทองของทุ่งนาสดใสพร้อมแล้วเพื่อพวกเราทำการ
พร้อมยัง
อำนาจทั้งสิ้นที่ในสวรรค์อำนาจทั้งสิ้นในโลกนั้นมีอยู่กับองค์พระเยซู เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกทัพประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อ ให้เข้าประจำการ นี่เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระองค์ มองจงมองที่กว้างไกลออกไปสีทองของทุ่งนาสดใสพร้อมแล้วเพื่อพวกเราทำการ อำนาจทั้งสิ้นที่ในสวรรค์อำนาจทั้งสิ้นในโลกนั้นมีอยู่กับองค์พระเยซู เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกทัพประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อ ให้เข้าประจำการ นี่เป็นเวลา ที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลา นี่เป็นเวลา ที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็ แม้ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระองค์ เพราะนี่คือเวลาของพระองค์